นะก็วันนี้นะก็สำเร็จลุล่วงไปเหลือแค่กรวดน้ำแล้วก็ลาพระเท่านั้น นะก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมผู้มาตั้งแต่ต้น นะผู้ที่มาตอนกลางๆก็อนุโมทนาบุญด้วย นะแต่ว่ายังมีโยมที่ไม่มีปฏิกิริยาตอบรับถ้าโทรศัพท์ก็จะเรียกว่าไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกอยู่4คนนะ <coughs> นะไม่รับคอนแทค แล้วก็นะยังเงียบๆอยู่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรก็ ขอความร่วมมือแล้ว ที่ให้ร่วมความร่วมมือก็อนุโมทนาด้วยคนที่ไม่ให้ความร่วมมือก็ไม่เป็นไร นะให้มาสวดมนต์ก็พอแล้ว นะเพราะฉะนั้น ขอให้เราเนี่ยตั้งจิตตั้งใจดีๆ นะอย่างที่อาตมาพูดเราเนี่ยเป็นคนส่วนน้อยโยม นะประเทศไทยเนี่ยมีคนอยู่70 ล้านคนอย่างที่อาตมาบอกไปเนี่ยพระสงฆ์เต็มที่อ่ะ ล่าสุดเนี่ยมี 300,000 โยม พระสงฆ์มี 300,000 นะยังไม่ได้รวมจากที่ไม่ขึ้นบัญชีอีกตีไปสัก 500,000 ก็ได้เอา นะสมมุติ 500,000 เนี่ยมันยังน้อยกว่าจำนวนคน70 ล้านคนมากเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าโยมเป็นนักคณิตศาสตร์โยมจะคำนวณได้เลยว่าเราคือเปอร์เซ็นต์ส่วน ละเท่าไหร่ นะพระสงฆ์เนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนเท่าไหร่ของผู้ชายทั้งประเทศ และญาติโยมที่อยู่ตามวัดวาอารามไม่ว่าจะเป็นวัดนู้นวัดนี้วัดนั้นที่ใส่ชุดขาวอยู่กับหลวงปู่องค์นั้นหลวงปู่องค์นี้ที่ท่านมีบุญมีบารมีสอนคำสอนพระพุทธเจ้ารวมๆกันอาตมาว่าไม่น่านะไม่น่าจะเกิน2 ล้าน นะเอานี่คือพระกับโยมด้วยนะ เพราะนั้น พฤติกรรมที่เราทำเนี่ยเราทำเหมือนพระโยม นะพระจะมีกิจวัตรประจำวันคือการสวดมนต์ไหว้พระ นะ เพราะนั้นเราไม่ต้องแปลกใจเวลาเราทำอะไรแบบนี้เราจะมีความแตกต่างกับคนอื่นแน่นอน นะเมื่อคนอื่นเขาเห็นเราปุ๊บเขาก็จะพูดไปต่างๆนานา นะบางคำพูดก็ทำร้ายจิตใจเราบางทีเราก็สงสัยว่าเอ๊ะ มันก็พูดอย่างนี้กับเรามาตั้งนานแล้วทำไมวันนี้เราถึงรู้สึกเสียใจจังเลย ใครเคยเป็นสภาวะแบบนี้มั่ง นะ อาตมาจะบอกว่ามันเป็น เรื่องของแต่ละบุคคลโยม บาง ครั้งจิตของเราก็มีความเข้มแข็ง บางครั้งจิตของเราก็มีความอ่อนแอ ในช่วงที่มันกำลังอ่อนแอเนี่ยมีใครพูดอะไรทำอะไรมากระทบจิตใจมันก็จะนะ รับไม่ได้ นะ คนเนี่ยมัน มีพลังเลวร้ายมากๆนะมันเหมือนกับเป็นมารชนิดหนึ่งในการปฏิบัติธรรมเหมือนกัน นะ คนรอบๆข้างเขาไม่ปฏิบัติเขาก็ไม่มีศีลเสมอเราไม่ได้มีวัดเสมอเรา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ มันทำให้เราเนี่ยจะต้องถูก บีบคั้นกดดันจากคนรอบข้างยิ่งเป็นเพื่อนเป็นฝูงนี่ นะ บางทีนี่ เห็นเรากลับมาสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยเขาก็จะมองเป็นเรื่องที่ ขำ ขบขัน นะ โยมอาตมาจะบอกให้ คนทั้งหลายเนี่ยไม่มีใครไม่มีความทุกข์หรอก บางคนเนี่ยน่าชื่นอกตรม เราเนี่ยอย่าไปสรุปว่าคนนั้นดีคนนั้นรวยคนนั้นมีความสุข ถ้าเรายังไม่เห็นความทุกข์ของเขา มีให้เห็นกันมากมายคนมีเงินมีทองมากมาย สุดท้ายจับได้ว่าทุจริตติดคุกก็มีเยอะแยะไปเงินทั้งหมดก็ไม่สามารถจะใช้ได้เพราะอะไร นะนั่นคือความทุกข์ของเขาที่เกิดขึ้นจากการที่เขาทุจริต นะเพราะฉะนั้นคำพูดของเราบางทีเรานึกว่าเท่ๆมันไม่ได้เท่นะ อาตมาจะเล่า เรื่องของหลวงพ่อชาให้ฟัง นะอาตมาก็อ่านมาแล้วก็มารวบยอดแบบสั้นๆนะ มันก็พอที่จะได้เวลา ให้โยมได้เอาไปคิดพิจารณา นะคำพูดเท่ๆเกิดขึ้นระหว่างหลวงพ่อชากับพระฝรั่งรูปหนึ่งที่อยู่ที่วัด นะท่านก็มาเดินตรวจวัดตามปกติ ท่านก็เห็นว่ากุฏิหลังเนี้ย นะซึ่งเป็นที่อยู่ของพระฝรั่งเนี่ย นะมาอยู่นานพูดไทยชัดเชียว นะท่านก็เลยบอกท่าน นะทำไมไม่ซ่อมหลังคาล่ะ เดี๋ยวฝนมันก็ตก เดี๋ยวแดดมันก็ส่อง นะ รู้ไหมพระฝรั่งพูดไว้อย่างไร เขาบอกว่า หลวงพ่อครับ ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับแดดจะตกฝนจะ อะไรนะ ฝนจะตกลงมา ขนาดว่า ควายที่มันอยู่ตามทุ่งนามันยังอยู่ได้เลยครับ พูดแบบนี้เนี่ย อาตมาเข้าใจว่าเจตนานะมีหรอก คืออยากจะ พูดให้มันเท่โยมพูดให้มันเท่แต่มันไม่เท่เลย เพราะหลังจากนั้นหลวงพ่อชาท่านก็ ตอบกลับไปทำให้ความเท่หายไปทันควันเลย ท่านบอกว่า โอ้สาธุที่วัดหนองป่าพงก็มีควายเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว เจ็บไหมโยมครูบาอาจารย์ท่านให้สติ ให้ปัญญาเรา นะเพราะนั้นคนที่ปฏิบัติธรรมแล้วมีคนมอง นะว่าเอ้นี่มันบ้าหรือเปล่าเนี่ย ไอ้นี่มันงมงายนะอันนี้เป็นแม่ชีนะอันนั้นเป็นโอ้พูดกันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราจะต้อง พยายาม นะพยายามอย่าไปถือโทษโกรธเขา นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า พวกคนเหล่านั้นเขาไม่รู้หรอกว่า นะเขาจะไปด่าคนธรรมดา หรือใครก็ได้ที่เขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาจะด่าเป็นทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเนี่ย อานิสงส์ของผลกรรมเนี่ยมันก็ไม่เท่ากับไปว่าคนปฏิบัติธรรม แล้ววันใดวันหนึ่งตัวเองอยากจะปฏิบัติธรรม ก็จะปฏิบัติไม่ได้ก็จะมีคนคอยรบกวนตลอดเวลาด้วยวิบากกรรมที่ตัวเองทำไว้ ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าท่านเคยปรามาสพระปัจเจกพุทธเจ้าเรื่องนั่ง เขาเรียกว่านั่งอดข้าวอยู่ท่านบอกว่ามรรคผลไม่มีสำหรับท่านหรอกมานั่งอดข้าวแบบนี้ แล้วผลมันเป็นยังไงเกิดมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะจะต้องไปลองผิดลองถูกอดข้าวขั้นปรมัตถ์ไม่กินข้าวเอาลิ้นดันเพดานกัดฟัน อยู่6 ปี นี่คือแค่วิบากกรรมของคำพูด เพราะฉะนั้นเนี่ย คนเราเนี่ย ไม่ทำดีก็ไม่เป็นไร ไม่ทำชั่วก็ไม่เป็นไร เนี่ย ไม่ทำบุญก็ไม่เป็นไร แต่ นะอย่าไปดูถูก บุญคนอื่นเขา นะอย่าไปดูถูกบุญคนอื่นเขานี่เป็นวิบากกรรมหนัก อนาคตโยมจะทำอะไรก็ตาม โยมคิดว่ามันดีไม่จะไม่มีใครเห็นมันดีเลย นะ อย่าไปดูถูกการบำเพ็ญของเขาอย่าไปว่าเขาอย่าไปอย่างนั้นไปอยู่อย่างนี้ ตัวอาตมามีประสบการณ์ตรงเลยนะ สมัยบวชใหม่ๆนี้เป็นพระเข่งน่าดูเลยล่ะ นะลงสวดมนต์ทุกวัน5 เวลานั่งสมาธิตัวตรงเพ่งเลย วันหนึ่งก็มีหลวงตาแก่ๆแกมาจำวัดอยู่ด้วยเวลาแกนั่งสมาธิแกก็จะนั่งโยกไป นั่งหลังงอไปถึงพื้นเลย นะขณะนั่งสมาธิอยู่เนี่ย แกเนี่ยก้มลงไปเกือบจะถึงพื้นละตัวอาตมานี่มาบวชใหม่ๆอาตมารู้สึกชอบใจมากๆเวลาแกนั่งสมาธิอาตมาก็ขำ นะขำมาก นั่นแหละ ไปพูดกับพระที่เป็นเพื่อนกันบวชด้วยกันว่าหลวงตาองค์นี้นั่งสมาธิตลก ไม่เกิน3 วันโยมอาตมานั่งสมาธิท่าเดียวกับหลวงตาเป๊ะเลย โยมตกใจกับทั้งโรงเจปกตินั่งตัวตรงๆวันนี้ หลวงพี่องค์นี้นี่นั่งหัวถึงพื้นเลย นี่ อาตมาก็เลย รู้ว่า โยมที่เขาปฏิบัติเขาบอกว่าเนี่ย วันนี้หลวงพี่นั่งหัวเหมือนกับหลวงตาเลย อาตมาก็รู้เลยโอ้ นี่แหละ การไปล่วงเกินผู้ปฏิบัติหรือว่าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า ไม่เลือกชั้นว่าจะแก่หรือว่าจะพรรษามากพรรษาน้อย เราไปล่วงเกินด้วยวจีกรรมสิ่งนั้นจะสะท้อนย้อนกลับมาที่เราอาตมาก็เลยไปขอขมากรรมแก จัดดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมากรรมบอกหลวงตาผมมานั่งหัวเราะเยาะหลวงตาตอนหลวงตานั่งสมาธิผมเห็นหลวงตา ตอนนี้วิบากกรรมมันเกิดขึ้นกับผมแล้วผมนั่งสมาธิผมจะนิ่งยังไงแต่พอจิตผมสงบ หัวผมจะแตะพื้นด้วยวิบากกรรมที่ผมเคยหัวเราะเยาะตาหลวงตาเอาไว้ ขอให้หลวงตาอโหสิกรรมให้ผมด้วยผมเนี่ยไม่อยากมีเวรมีกรรมต่อไปนี่เป็นประสบการณ์ตรงที่อาตมาไม่กล้าเลยที่จะไปพูดกับใคร นะเพราะว่ากรรมพวกนี้มันส่งผลไว เพราะฉะนั้นเวลาเราโดนใครเขาว่าอะไรแบบนี้เราต้องมีจิตอย่างหนึ่งที่คือสงสารคนพวกนี้เอาไว้เลยว่า อยู่ดีๆไม่ว่าดี นะเขาเรียกว่า มาสร้างกรรมใหญ่ติดตัวเองไปเท่านั้นเราควรจะสงสารเขา นะ ถ้าเราสงสารเขามากๆคือเราต้องมองว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นมันเป็นเจตนาดีๆนะถึงเขาจะพยายามเสียดสียังไงก็ตามเรามองว่าเป็นเจตนาที่ดี นะแล้วมีคาถาอยู่คาถาหนึ่ง ซึ่ง ถ้าท่องแล้วเนี่ย นะความคิดโยมจะเปลี่ยนเลย นะ ตั้งใจนะห้ามจดจำเลย มี3คำสั้นๆเลย พร้อมนะ กู ว่าแล้ว ถ้าเราพูดกับเพื่อนเราก็บอกว่า เราว่าแล้วเธอต้องพูดแบบนี้ ขอบคุณนะที่ อนุโมทนาบุญกับเราก็ตีมือใส่มันไปเลยมันจะได้ เลิกวุ่นวาย นั่นแหละจำไว้นะกูว่าแล้ว นะ เจอโจทย์ นะไม่ทันไร นั่งนินทาเรายิกยิกยิกเลยหันหน้ามา ถ้าเราไม่มีคาถาตัวนี้เราจะคิดว่าโอ๊ยทำไมยายคนนี้มาชอบนินทาฉัน พอเรามีคาถาตัวนี้ปุ๊บเราบอกอ๋อกูว่าแล้วกูว่าแล้วว่ามึงจะต้องนินทากูจริงๆเลย นี่คือเสียงในฟิล์มนะอันนี้ไม่ได้ไม่สุภาพแต่คือเสียงในฟิล์มในจิตของเรา นั่นแหละ กูว่าแล้วไว้โยมกูว่าแล้วไว้อย่างเดียวเลย แล้วโยมจะไม่กระทบกระเทือนกับสิ่งที่ใครพูดใครทำเลยแม้แต่นิดเดียว เนี่ย เพราะอะไรรู้ไหม ผู้หญิงเนี่ย สิ่งที่กลัวที่สุดเลยคือผมงอก ไม่อยากจะเจอมาเลย เนี่ยบางคนเจอปุ๊บรีบให้ถอนออกเลยเพราะว่ากลัวมัน มันเป็นสัญลักษณ์ของความแก่ เรารอมันด้วยความกลัว พอเราเห็นมัน เราก็มีความทุกข์ ลองกลับกันดิ พอเจอปุ๊บเราตบมือฉาดโทในที่สุดมึงก็มาจนได้นะผมงอกกูรอมึงมาตั้ง40 ปีแล้ว สถานการณ์เหมือนกัน แต่ความรู้สึกมันไม่เหมือนกัน เพราะนั้นความทุกข์มันเกิดขึ้นจากความคิด นะ คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก แม้กระทั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยยังมีคนให้ร้ายท่านทางวาจามากมาย มีทั้งคนหมิ่นมีทั้งคน หลายๆพวกเพราะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ท่านมีบารมีสูงขนาดไหน นะท่านยังมีคนให้ร้าย นะ เราสิตัวน้อยต้อยต่ำบารมีนิดเดียว นะ เราสู้ท่านไม่ได้หรอก นะ แต่ว่า ยังไงนะพระองค์ก็ทรง เป็นร่มโพร่มไทรแก่ประสบนิกรชาวไทยอยู่เสมอ ใครไม่รักพระองค์นี่อาตมาถือว่า นะที่เป็นประเทศมาได้เนี่ยไม่ใช่เพราะมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์เหรอ นะอันนั้นต้องคิดกัน เป็นไปอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้น ถึงได้บอกว่า คำพูดบางคำพูดก็เปลี่ยนมุมมองชีวิตของคนไปได้ เวลาเขาว่าเราเราก็ต้องสงสารเขาเพราะว่าเขาได้สร้างกรรมไปแล้ว นะ ยิ่งบุคคลผู้ใดไม่เคยให้ร้ายใครไม่เคยทำร้ายใครไม่เคยคิดร้ายใครแต่มีคนมาให้ร้ายทำร้ายคิดร้ายสิ่งเหล่านั้นมันจะสะท้อนย้อนกลับไปที่เจ้าตัวโดยเร็ววัน ไม่ต้องรอตายไปเลย ชาติหน้า ไม่ต้องรอชาติหน้าเลยชาตินี้แหละ นะ เพราะฉะนั้น ใครที่มีปัญหาแบบนี้ สั้นๆง่ายๆว่า ใช้คาถากูว่าแล้วพอเขาพูดปุ๊บเราก็กูว่าแล้วเลย นะ แล้วก็ ไม่ต้องไปสนใจคำพูดอะไร เพราะว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นความดี ถ้าจะมีใครมาเยาะเย้ยความดีของเรา นั่นแสดงว่าเขาก็ได้พูดกับสิ่งดีๆกับเรา เคยได้ยินคำนี้ว่าให้เขาด่าดีกว่าให้เขาลืมไหมล่ะ เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน นะ เพราะนั้น สมมุติเขามาว่าเราเป็นแม่ชีมาเป็นนู่นเป็นนี่เราต้องคิดว่าเขาเนี่ย เขาพูดไม่ผิดอ่ะเพราะว่าอย่างเราเนี่ยปฏิบัติมันก็เหมือนแม่ชีมันก็ไม่เห็นต้องจะไปเขาเรียกอะไรนะเราก็ไม่เห็นจะต้องไปคิดอะไร นะ เราก็ปล่อยวางไป นะ มันเป็นการฝึกกรรมฐานในตัว โยมรู้ไหมโยมมาสวดมนต์เนี่ยโยมอาจจะไม่เคยเห็นหน้าอาตมาด้วยซ้ำแต่โยมจะคุ้นเคยกับอาตมาด้วยจิตวิญญาณจำคำนี้เอาไว้ นะ แล้วโยมเนี่ย จะได้ อุปนิสัยของการสวดมนต์ จะได้รู้ว่าวัดที่พระท่านปฏิบัติเนี่ยมันเป็นยังไง โดยรวมถึงของกระแสจิตด้วย นะเพราะฉะนั้นขอฝากเอาไว้แล้วกัน นะ บุคคลไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกจำเอาไว้ นะ พระพุทธรูปเนี่ย ยังถูกคนนินทาเลยทั้งที่ก็พูดไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเรา ไม่ต้องไปสนใจกับเรื่องพวกนี้ แล้วชีวิตเราจะมีความสุขเพราะไอ้ตัวนี้มันเขาเรียกกันง่ายๆว่า ความคิดชั่วนั่นสิ่งที่มากระทบและทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนจากลบเป็นบวกและบวกเป็นลบ นี่คือคำจำกัดความของมันมันเรียกว่าอุปปีฬกกรรมแปลว่ากรรมตัดรอน สามารถตัดให้ความชั่วกลายเป็นความดีสามารถตัดให้ความดีกลายเป็นความชั่วได้ อย่าพลาดเจอกรรมตัวนี้เข้า งั้นเดี๋ยวเราจะไม่อยากปฏิบัติเลย จำเอาไว้ว่า เราเกิดมาคนเดียว เราจะต้องตายไปคนเดียว พ่อแม่ส่งได้แค่เชิงตะกอนเพื่อนฝูงส่งได้แค่โรงพยาบาล เมื่อเราปฏิบัติมากคนที่มีศีลไม่เสมอเราเขาจะค่อยๆหายไปเอง นะฝากไว้แล้วกันวันนี้ยาวเกินไปเดี๋ยวมันจะแชร์ไม่ขึ้น นะช่วยแชร์ขึ้นมาด้วย นั่นนะ เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาไว้กับโยมตรงนี้ด้วย นะขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านกรวดน้ำเนาะกรวดน้ำยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิทังตุมังเยปเมวะสมินจันโตสเปปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโตยะถามณีโชติระโตยะถาสปีติโยวิวัจจันโตสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิเรสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะรังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ มาท่องคาถากันโยม สัมมาสัมพุทธัสสะพระหังพุทโธนะโมพุทธายะสัมมาสัมพุทธัสสะพระหังพุทโธนะโมพุทธายะ สัมมาสัมพุทธัสสะพระหังพุทโธนะโมพุทธายะสัมมาสัมพุทธัสสะพระหังพุทโธนะโมพุทธายะสัมมาสัมพุทธัสสะพระหังพุทโธนะโมพุทธายะ สัมมาสัมพุทธัสสะพระหังพุทโธนะโมพุทธายะสัมมาสัมพุทธัสสะพระหังพุทโธนะโมพุทธายะ สัมมาสัมพุทธัสสะพระหังพุทโธนะโมพุทธายะสัมมาสัมพุทธัสสะพระหังพุทโธนะโมพุทธายะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ อรังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตวะตาธัมโมธัมมานัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ใครที่สำเร็จครบถ้วน10จบอย่าลืมไปกดเข้าร่วมด้วยนะอนุโมทนาไว้ล่วงหน้าด้วย นะขอบคุณพระธรรมที่มีอยู่ในทุกๆสิ่งขอเจริญพรโยม